คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ เห็นได้ข่าวล่าสุด ไม่ยอมเป็น หัวหน้าฝ่ายค้านนะครับ ซึ่งคุณพิธาเนี่ยได้ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคครับเปิดทางให้ก้าวไกลรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านและคุณพิธาบอกว่าขอยืนยันกับทุกท่านว่าไม่ว่าสถานะของผมเป็นอย่างไรผมไม่ได้หายไปไหน และจะยังคงทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลและพี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังและสุดความสามารถเพื่อขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงที่เราปรารถนาร่วมกัน ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีและความเคลื่อนไหวของคนที่จะได้เป็นนายกแต่ไม่ได้เป็น อย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ เห็นได้ข่าวล่าสุด ไม่ยอมเป็น หัวหน้าฝ่ายค้านนะครับ ซึ่งคุณพิธาเนี่ยได้ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคครับเปิดทางให้ก้าวไกลรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน นะครับ อาจจะเป็นเพราะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าประชาชนเลือกเขาให้เป็นนายกนะครับแต่ว่าในเมื่อมันไม่เป็นเจตนารมณ์ของประชาชนแล้วก็มิอาจแปรเปลี่ยนครับ ทำหน้าที่ฝ่ายค้านในฐานะอื่นก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นผู้นำทางฝ่ายค้านนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เปิดเผยว่าลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลเพื่อเปิดทางให้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน โดยระบุว่าเรียนสมาชิกพรรคก้าวไกลทุกท่านและพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศแม้วันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลต้องเดินหน้าสู่การทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในฐานะฝ่ายค้านที่มีเสียงมากที่สุดเป็นระดับหนึ่งแต่ในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดให้ผู้นำฝ่ายค้านจำเป็นต้องเป็นสสนะครับที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค ของพรรคฝ่ายค้านระดับหนึ่ง นะและปัจจุบันเนี่ยคุณพิธาเองก็ยังอยู่ภายใต้คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญครับที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสนะครับ ผมจึงไม่สามารถนะครับเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎรและก็ไม่สามารถจะดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านได้ในระยะเวลาอันใกล้ขณะเดียวกันผมได้หารือกับคณะกรรมการบริหาร แล้วก็สสของพรรคก้าวไกลแล้วเห็นว่าบทบาทผู้นำฝ่ายค้านมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบรัฐสภาและสมควรเป็นบทบาทที่รับผิดชอบโดยหัวหน้าพรรคนะครับของพรรคฝ่ายค้านหลักในสภาซึ่งตอนนี้คือพรรคก้าวไกลผู้นำฝ่ายค้านจะเปรียบเสมือนหัวเรือที่กำหนดทิศทางการทำหน้าที่ในสภาของฝ่ายค้านเพื่อตรวจสอบถ่วงดุลและผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงที่ตกหล่นจากนโยบายของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดดังนั้นผมจึงตัดสินใจลาออกตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลและขณะนี้เพื่อเปิดทางให้พรรคสส ให้พรรคได้เลือกสส ซึ่งมาทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคแทนที่ผม และคุณพิธาบอกว่าขอยืนยันกับทุกท่านว่าไม่ว่าสถานะของผมเป็นอย่างไรผมไม่ได้หายไปไหนและจะยังคงทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลและพี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังและสุดความสามารถเพื่อขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงที่เราปรารถนาร่วมกัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ผมจะขอเชิญสมาชิกพรรคก้าวไกล มาพบกันอีกครั้งครับในงานก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินที่อาคาร กีฬาเวทหนึ่งเขตดินแดนกรุงเทพเพื่อมุ่งหน้าสู่การสร้างพรรคการเมืองที่เข้มแข็งของพวกเราไปด้วยกันด้วยความเคารพประชาชนนะครับ เหตุที่หลายคนไป นินทาว่าลับหลังใดๆก็ตามว่าคุณพิธาไม่ยอมเป็นนายกนะครับก็ต้องดูเหตุดูผลของเขาด้วยแหละครับเพราะเขาบอกว่าผู้นำฝ่ายค้าน ต้องเป็นสส จะเป็นคนที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่สสเนี่ย มันก็ทำงานกันไม่สะดวกเพราะต้องขับเคลื่อน แล้วถ้าไม่ให้เป็นผู้นำฝ่ายค้านในฐานะพรรคเสียงข้างมากที่สุดในฝ่ายค้านอีกเนี่ยนะครับ มันก็ดูกระไรอยู่นะเหตุผลมากมายที่ประชาชนรอฟังการอภิปรายรอฟังวาระต่างๆที่จะจี้ไปยังรัฐบาลรอฟังวาระการตั้งกระทู้ถามความเดือดร้อนของประชาชนและสิ่งสำคัญที่สุดสื่ออภิปรายแต่ละครั้งนะครับทั้งอภิปรายแบบลงมติและไม่ลงมตินี่นะครับ ก็รอพรรคก้าวไกล คาดหมายว่าหลายท่านนะครับมีความพร้อมขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรครับไม้ต่อเป็นผู้นำฝ่ายค้าน เบอร์หนึ่งที่ได้เห็นชัดเจนนะครับคือคุณรังสิมันต์โรมนะครับหลายเรื่องที่ทำมาในประวัติศาสตร์การเป็นฝ่ายค้านตลอดสี่ปีเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับทั้งตัวช้างทั้งเรื่องกองทัพกรมน นะครับ และวันนี้เองก็ได้พูดถึงเรื่องของสวบางคนที่ไปเอี่ยวการต่อรองคดีกับนายตำรวจใหญ่เกี่ยวกับการเคลียร์คดียาเสพติดนะครับ คุณสิริกัญญาตันสกุล แม้จะไม่มีบทบาทในการอภิปรายที่ดุเดือดนะครับแต่ว่าก็มีความรู้ด้านการเงินการคลัง นะครับ ไอติมพริษฐ์นี่ก็เป็นคนที่มีบุคลิกภาพและก็การใช้ วาทศิลป์ที่ดีเหมือนกันในการประนีประนอมกับฝ่ายตรงข้าม คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนี่ก็ดุเดือดนะครับ บนสภานี่ก็ใช้ลีลาแบบ กร้าว แต่ว่านอกสภาก็พร้อมจะเป็นมิตรกับทุกคน ก็ติดตามว่าใครจะได้เป็นต่อนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์